ในข้อนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าใน choice เนี่ยมี verb ที่เป็น tense แตกต่างกัน แสดงว่าวัดเรื่อง tense นะฮะ ข้อ A begins เป็น present sim ข้อ B was beginning เรียกว่า past con ข้อ C will have begun เรียกว่า future perfect ส่วนข้อ D dog นะฮะ had begun เรียกว่า past perfect ทีนี้ในโจทย์นะครับมีคำใบ้คือคำว่า before แปลว่าก่อน แสดงว่าเหตุการณ์เนี้ยเน้นก่อนหลังถูกไหมเอาแล้ว tense ไหนอ่ะที่มันเน้นก่อนหลังเป็นพิเศษ ให้จำนะครับว่า past perfect ที่มีโครงสร้างเป็น had 3เนี่ยมันจะใช้เน้นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหลังได้ โดยเราต้องจำว่า past perfect มักใช้คู่กับ past sim past perfect ใช้คู่กับ past sim โดย past perfect จะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดก่อน past sim past perfect เกิดก่อน past sim เกิดหลัง past perfect เกิดก่อน past sim เกิดหลัง ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เราบอกว่า the movie has started before they arrived หนังเรื่องนั้นน่ะเริ่มไปก่อนแล้ว ก่อนที่พวกเราจะมาถึง หนังเริ่มไปก่อน ดังนั้นเริ่มก่อนเราต้องใช้เป็น past perfect ส่วนพวกเรามาถึงทีหลังอ่ะ มาถึงทีหลังก็เลยใช้เป็น past sim เติม ed ไปเลย past perfect เกิดก่อน past sim อีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะ สมมติบอกว่า I had eaten dinner ฉันน่ะทานข้าวเย็น so I wasn't hungry ฉันเลยไม่หิวอ่ะ เราทานข้าวเย็นไปก่อน ดังนั้นจึงเขียนเป็น had eaten had eaten แล้วเหตุผลก็คือว่าพอทานไปอิ่มแล้วอ่ะดังนั้นเราก็เลยไม่หิว การไม่หิวเกิดทีหลังเลยใช้เป็น past sim past perfect เกิดก่อน past sim นะครับ ทีนี้เราต้องแปลโจทย์เล็กๆนะว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ เขาบอกว่า Richard Anderson ผู้ชายคนนี้ แล้วมีคำว่า begin เริ่มมาให้ his career แปลว่าอาชีพ career อาชีพ career อาชีพ as an interior designer as คือในฐานะ interior designer interior designer แปลว่านักออกแบบตกแต่งภายในบ้าน interior designer นักออกแบบตกแต่งภายในบ้าน ริชาร์ดเนี่ยเริ่มอาชีพเป็นนักออกแบบตกแต่งภายใน before he graduated. Graduated แปลว่าเรียนจบฮะ graduated เรียนจบ graduate เรียนจบ graduate เรียนจบนะฮะ ก่อนที่เขาจะเรียนจบจากมหาลัยแคลิฟอร์เนีย แสดงว่าเขาเนี่ยเริ่มเป็น interior designer ก่อนที่จะเรียนจบ เริ่มก่อน เกิดก่อนดังนั้นควรเป็น past perfect ตอบข้อ D dog ฮะ had begun, had begun, had begun อ่ะทีนี้ลองมาตัด choice อื่นนะฮะ ข้อ A begins เป็น present sim เนี่ยผิด เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาเขียนเป็น past sim ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเขียนตรงนี้เป็น present sim เป็นปัจจุบันน่ะแสดงว่าตำแหน่งนี้ต้องเกิดทีหลังดิ ไม่ใช่เกิดก่อนแล้วผิดความหมาย ผิดความหมาย B boy was beginning เป็น past con ผิด เพราะว่าปกติ past con ใช้คู่กับ past sim ได้ก็จริง แต่ past con เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่ แล้วจู่ๆมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเข้ามาแทรก ยกตัวอย่างนะครับ เช่นบอกว่า I was talking on the phone ตอนนั้นน่ะฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เลย when the manager came in ตอนที่ผู้จัดการน่ะเดินเข้ามากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กำลังทำใช้เป็น past con ส่วนเหตุการณ์เข้ามาแทรกเขาจะใช้เป็น past sim นะฮะ ดังนั้นไม่ได้ฮะ เพราะในที่นี้เขาไม่ได้ต้องการสื่อว่าอะไรแทรกอะไร จึงผิด C will have begun เป็น future perfect ยิ่งผิดเลย เพราะว่าเหตุการณ์มันน่าจะจบไปหมดแล้ว อันนี้เป็นอนาคต ปกติแล้ว future perfect นะครับ มันจะใช้ในการคาดการณ์ว่าเหตุการณ์จะเสร็จเมื่อไหร่ เช่นเราบอกว่า I will have finished the project ตอนนั้นน่ะฉันคงจะทำโปรเจกต์เสร็จแล้วอะ when you arrive ตอนที่แกมาถึงอะคือตอนนั้นในอนาคตนะ ตอนที่แกมาถึงอะฉันคงทำโปรเจกต์เสร็จแล้วแหละ เป็นการคาดการณ์ว่าอะไรจะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ ดังนั้นข้อนี้ประโยคที่เหมาะที่สุดคือ had begun verb ที่เหมาะที่สุดคือ had begun เพราะเป็นการเน้นเหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลังนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่ง Richard ได้เริ่มอาชีพ interior designer ก่อนที่จะเรียนจบจากมหาลัยซะอีกนะครับ ทีนี้นักเรียนอาจจะสงสัยว่าคำว่า career มันต่างจากคำว่า job ต่างจากคำว่า occupation ยังไงนะฮะครูเบิร์ตไปค้นคว้ามาให้นะครับคำว่า job นะครับเขาหมายถึงงานที่เราได้รับค่าจ้าง จะเป็นงานอะไรก็ได้ งานเล็กงานใหญ่งานระยะสั้นระยะยาวได้หมดนะฮะ ส่วน occupation เป็นชื่ออาชีพฮะ เช่น หมอ พยาบาล ตำรวจ ทหาร ครู แบบนี้ชื่ออาชีพเรียกว่า occupation ส่วนคำว่า career ครูเบิร์ตขอแปลว่า ชีวิตการทำงานนะฮะ career เนี่ยหมายถึงชีวิตการทำงานทั้งชีวิตของเรา ซึ่งทั้งชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะประกอบหลากหลาย occupation หลากหลาย job ก็ได้ อย่างครูเบิร์ตเนี่ย career ของเบิร์ตนะเริ่มมาจากการเป็นติวเตอร์ก่อน แล้วก็ค่อยมาเป็นเจ้าของโรงเรียน แล้วก็อาจจะเป็นวิทยากรบ้าง แล้วก็อาจจะเป็นนักเขียนบ้าง เห็นไหมฮะครูเบิร์ตมีหลาย job หลาย occupation อยู่ใน1 career ของครูเบิร์ตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ job ก็คืองานอะไรก็ได้ที่เราได้รับค่าจ้าง งานเล็กงานใหญ่ งานสั้นยาวได้หมดนะฮะ ส่วน occupation คือชื่ออาชีพ และ career คือชีวิตการทำงานทั้งชีวิตของเราเลย ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับครูเบิร์ตมีคำคมปิดท้ายนะครับ เขาบอกว่า choose a job you like จงเลือกงานที่นักเรียนเนี่ยชอบ and you will never have to work a day แล้วนักเรียนเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องทำงานแม้แต่สักวันเดียว in your life ในชีวิตของนักเรียน พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราทำงานที่เรารัก เราจะไม่รู้สึกเหมือนทำงานนั่นเองฮะ ขอให้เจองานที่ชอบทุกๆคนนะครับ